คุณเรียนรู้จากคนรวยนะ โอ้คุณได้แต้มต่อเยอะ เพราะเขาจะมีวิธีคิดที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เขาคิดยังไงของเขาก็ไม่รู้อะนอนหลับเงินยังทำเงินเลย เศรษฐีพวกนี้นะเขาคิดฉลาด
อืม
เขาไม่ได้คิดแบบคนธรรมดาด้วย ผมจะบอกให้วิธีของเขานะ ผมจะไม่บอกแล้วกันว่าเขาชื่ออะไร แต่ผมรู้ว่าคนนี้เป็นใคร
ครับ
คนนี้รวยมากเลยในเมืองไทย แล้วคนนี้ชอบซื้อธุรกิจของชาวบ้าน ซื้อเยอะ แม่งเป็นเจ้าพ่อเทคโอเวอร์อะรวยสุดเลย วิธีคิดของเขานะทำเงินให้เขาตลอดเวลาเพราะอะไรรู้ไหมเขาซื้อเนี่ยเขาซื้อธุรกิจเนี่ยเขาคำนวณก่อน ว่าธุรกิจเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยให้เขาได้เปล่า
อืม
เขาไม่ได้ใช้เงินตัวเองด้วยเขาใช้เงินแบงก์มาซื้อ
อ๋อโอเค
ซีเคเข้าใจป่ะ
กู้มาซื้อ กลับไปที่ดอกมันสูงกว่าดอกเบี้ยก็ซื้อไปเลยได้ฟรี
ใช่ สมมุตินะ เงินต้นบวกดอกเบี้ยเนี่ยต้องจ่ายปีละ100
อืม
ล้าน ธุรกิจเนี่ยทำเงินอ่ะ ประมาณ120 ล้าน หรือ100พอดีด้วย เขาซื้อหมด
ได้ฟรี
เพราะว่าเขาผ่อนไปเรื่อยๆทำเพราะเขาไม่ต้องทำงานนี่เขาให้ลูกน้องเป็นคนทำเขาแค่คิดว่าเขาจะซื้ออะไร
ใช่
แล้วก็บอกลูกน้องไปจัดการ
ใช่
แบงก์ก็ต้องเอื้อเขาอยู่แล้ว เพราะว่า connection เขาดี
อืม
เขาเอาเงินแบงก์มาซื้อธุรกิจ แล้วก็เอาธุรกิจอ่ะ ผ่อนตัวมันเอง5 ปี10 ปี15 ปีแม่งได้มาฟรี
ใช่ได้
ทุกอย่างที่เกิดขึ้น แม่งได้มาฟรีหมด ถ้าคุณคิดได้อย่างมหาเศรษฐีนะ
อืม
แม่งพูดตรงๆ CK easy money money is in the air เงินแม่งมาจากทุกที่ ถ้าคุณคิดได้อย่างมหาเศรษฐี
อืม